Live Patch สามจุดสอง ของ Honkai Star Rail ที่ผ่านมาหมีมันปล่อยเซอร์ไพรส์อะไรบ้างในฉลองครบรอบ สอง ปี ไปชมกัน ซึ่ง live patch นี้สนับสนุนอ้าว ไม่มีแฮะแม่งตัดเข้า พี วี เฉย เริ่มไลฟ์มาก็จัด พี วี ประจำ patch สามจุดสอง สานต่อเนื้อเรื่อง Amphoreus โดยคราวนี้ก็ถึงคิวเนื้อเรื่องของ Castorice หญิงสาวผู้ที่มีพลังเกี่ยวกับความตาย สัมผัสสิ่งใดสิ่งนั้นสิ้นชีพ แต่ล่าสุดจับแก้มเรากอดตัวเราใกล้ชิดเราซะเต็มที่เลย และ Anaxa นักปราชญ์แห่งลานพฤกษ์ที่เหมือนจะมีแผนบางอย่างเกี่ยวกับการไล่ล่าเชื้อไฟของวีรชน พร้อมกับท่ายิงปืนสุดเท่ที่ผมว่าน่าจะศึกษามาจากพีเทงแน่ๆชะตากรรมของ Castorice และการล่าเชื้อไฟของเหล่าวีรชนจะเป็นยังไงรอติดตามรับชมในเร็วๆนี้ได้เลยนะครับส่วนโค้ดก็หมดเขตไปแล้วแต่หวังว่าทุกคนจะกรอกทันกันนะรอบนี้มาแบบเอาทีมงานมานั่งพูดคุยอัปเดตให้ฟังเช่นเคยซึ่งพิธีกรก็คือคุณคิรินเจ้าเดิมก่อนอื่นผมขอเข้าประเด็นอย่างหนึ่งอธิบายภาพนี้มาดิว่ามันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นกับผู้บุกเบิกมาถึงก็ถามตรงๆขนาดนี้เลยเหรอไม่คิดจะให้พวกเราแนะนำตัวก่อนเหรอสวัสดีทุกคนผมทีครับเป็นสมาชิกทีม ไอ พี ของเกม Star Rail สวัสดีทุกคนผมทีทีสมาชิกทีม ไอ พี ของเกมครับสวัสดีค่ะทุกท่านฉันมินามินักออกแบบภารกิจค่ะโอเคคุณสองคนอธิบายมาซะว่าภาพนี้มันคืออะไรโอเคโอเคเดี๋ยวผมเล่าให้ก็ได้ในเนื้อเรื่อง สามจุดหนึ่ง ทีมผู้บุกเบิกและเหล่าผู้สืบสายโลหิตทองต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างต่อเนื่องต้องบอกลาครึ่งเทพไปสองตนหนึ่งในนั้นถึงกับต้องแลกด้วยชีวิตถึงแม้จะไล่โจรล่าเปลวไฟไปได้ชั่วคราวแต่อุปสรรคยังเข้ามาถาถมไม่หยุดทั้งปัญหาภายในและภายนอกแล้วภาพที่พวกคุณชูขึ้นมาก่อนหน้านี้เป็นตอนจบของ patch สามจุดหนึ่ง ซึ่งมันคืออนาคตที่ทิมบี้เผยให้ผู้บุกเบิกได้เห็นแล้วมันจะเกิดขึ้นตอนไหนเหรอเดี๋ยวใน สามจุดสอง โอโรนิกจะบอกเองและไม่ต้องกังวลสถานการณ์ผู้บุกเบิกตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแถมยังเป็นตัวแปรสำคัญที่จะช่วยทุกคนชิงเชื้อไฟแห่งความตายของธนาทอสกลับมาอีกซึ่งที่กล่าวมาข้างต้นคือเกริ่นนำที่จะพาเราไปค้นหาด้วยตัวเองใน quest เนื้อเรื่อง สามจุดสอง มาในชื่อก้าวผ่านบุปผาแดนนิทราเท้าความสั้นๆนะครับใน สามจุดสอง ผู้บุกเบิกจะได้เดินทางไปกับ Castorice เพื่อตามหาร่องรอยของธนาทอสไททันแห่งความตายเพราะนางอยากรู้ว่าทำไมนางถึงต้องแบกรับคำสาปแห่งความตายเอาไว้โดยเรากับ Castorice จะมุ่งหน้าไปยังเมืองที่ชื่อว่าสไตเซียแต่ในขณะเดียวกันก็มีเนื้อเรื่องอีกฝั่งเล่าว่าตอนนี้พวกกลุ่มสภาอาวุโสได้เคลื่อนไหวเตรียมจัดประชุมเพื่อต้องการยุติการไล่ล่าเปลวไฟยุยงปลุกปั่นให้ทุกคนเกลียดพวกผู้สืบสายโลหิตทองเหล่าสภาอาวุโสคิดว่ายุคนิรมิตใหม่ที่ผู้สืบสายโลหิตทองว่ามามันเป็นเพียงเรื่องไร้สาระสู้ไปใช้ชีวิตอย่างหรูหราเป็นเสือนอนกินในวาระสิ้นโลกแบบนี้จะดีกว่าโอ้โหไอเชี่ยเห็นแก่ตัวชิบหายแม้แต่หนึ่งในผู้สืบสายโลหิตทองคนหนึ่งก็แอบเห็นด้วยกับสภาอาวุโสคือ Anaxa ตามข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มีคนเห็น Anaxa แอบคุยดิวลับบางอย่างกับสภาอาวุโสแถมเขาเป็นคนที่ลงคะแนนเสียงอยู่ฝ่ายคัดค้านการไล่ล่าเปลวไฟมาโดยตลอดแต่เซอร์ซีสบอกว่า Anaxa กลายเป็นซากศพไปแล้วนี่งั้นที่ผ่านมาคือผีเหรอผมอธิบายให้คือ Anaxa เขาสู้กับคลื่นทมิฬจนวินาทีสุดท้ายเซอร์ซีที่เห็นก็รู้สึกสนใจเลยยื่นมือเข้ามาช่วยยัดเชื้อไฟลงไปในตัว Anaxa เป็นการต่อชีวิตให้อยู่บนโลกชั่วคราวเอ๊ะเอ๊ะชั่วคราวนี่หมายความว่าอะไรการฝังเชื้อไฟโดยพลการมีความเสี่ยงยิ่งผ่านไปนานยิ่งเสี่ยงที่มันจะกลับมาทำร้ายร่างกายใช่ครับตอนนี้ Anaxa เหมือนเป็นไม้ขีดไฟที่ถูกโยนเข้าไปในกองไฟคือชีวิตเขากำลังจะดับในไม่ช้าระหว่างนั้นเขาจะหาคำตอบจากคำถามที่ว่าเราคืออะไรกันแน่ซึ่งนี่คือบททดสอบที่เซอร์ซีสมอบให้เขาด้วยหาก Anaxa ไขปริศนานี้ได้ เซอร์ซีจะยินดีหายไปและคืนร่างให้กับ Anaxa เอ๊ะทำไมช่วงนี้หันไปทางไหนก็เจอแต่ธงสีแดงปักเต็มไปหมดเลยเนี่ย อัปเดตพื้นที่ใหม่สถานที่แรกสไตล์เซีย เมืองกระดูกมังกร เมืองที่ตั้งอยู่บนทะเล ซึ่งเรากับ Castorice จะได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งนี้ด้วยกัน เมื่อนานมาแล้วได้รับขนานนามว่า นครแห่งมังกรยักษ์และคลื่นสมุทรและได้รับฉายาว่าไข่มุกแห่งท้องทะเล แต่หลังจากเกิดหายนะจากมังกร บวกกับสูญเสียพรจากปากูซาไปทำให้สไตล์เซียล่มสลายและกลายเป็นซากปรักหักพัง เหลือแต่ทะเลอนาถการกับเหล่าวิญญาณสิ่งมีชีวิตเล่ร่อนให้เห็นแค่นั้น ระหว่างสำรวจเมืองนี้เราจะได้เล่น gameplay หนึ่งที่เขาจะให้เราใช้โคมไฟตามข้างทาง เพื่อช่วยเปิดเส้นทางให้สามารถเดินผ่านไปได้ต่อ รวมถึงสามารถนำโคมไฟไปส่องวิญญาณเปลี่ยนให้มันกลายเป็นมนุษย์ได้ด้วยนะ พื้นที่ต่อมายอดอรุณเมคาสภาครึ่งเทพ ศูนย์กลางทางการเมืองของออกเฮมาสถานที่รวมตัวจัดประชุมของเหล่าสภาอาวุโส เวลามีประเด็นสำคัญของ Amphoreus เหล่าบุคคลสำคัญและสภาจะมาที่นี่ เพื่อจัดโหวตขึ้นมา อยู่ใกล้กับเคฟาเล่มากที่สุดในออกเฮมาและเป็นที่เก็บรักษาเชื้อไฟของเคฟาเล่เอาไว้ด้วยสักครู่นะครับ
มีอะไรเหรอ
ไอตรงเมืองสไตล์เซียลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่โทษที เดี๋ยวอธิบายต่อให้
ย้อนกลับไปณเมืองสไตล์เซียก่อนนะครับ เพราะระหว่างทางสำรวจเราจะได้เจอกับศัตรูหน้าใหม่ใน patch สามจุดสอง นั่นคือพอรักซ์มังกรมรณาผู้ส่งดวงวิญญาณ จุดเด่นของมันคือมันจะมี damage พิเศษอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Atrophy Damage หรือก็คือ damage เสื่อมถอย มันเป็น damage ที่ไม่สนใจโล่ ไม่สนใจ defense และทำให้การแชร์ damage เป็นอัมพาตส่งผลกระทบต่อตัวผ่านอนุรักษ์เต็มๆ ฟู่สวนบอกกูขอลาออกอีกรอบและอย่าเสนอหน้าชวนกูไปตีมังกรตัวนี้เด็ดขาด ในการต่อสู้หาก เอช พี ฝ่ายเรายิ่งลด มันจะสะสม stat ฟองฝันเจียนตาย เมื่อมันสะสมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มังกรจะได้รับการเสริมพลังและบังคับ เอช พี ฝ่ายเราทุกคนให้ลดลงเหลือหนึ่งหน่วยทันที คนอื่นน้ำตาไหลแต่ผมว่าพี่เบสกำลังดีใจแน่ๆ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันช่วยนายเองเบลดดี้แม่งเอ้ยอย่าเสือกความสุขกูดิ วิธีการต่อสู้กับมันจะมีดังนี้ อย่างแรกเราต้องลด เอช พี ตัวละครในทีมเราให้เร็วที่สุด เพื่อให้มังกรเข้าสถานะเสริมพลัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าตะกะมันแปลกๆทำไมเราต้องให้ศัตรูได้เสริมพลังด้วยล่ะ เพื่อให้เราสู้กับมันได้ง่ายขึ้น หลังจากมังกรได้เสริมพลัง หน้าที่ของเราต่อไปคือโจมตีใส่มัน มีเท่าไหร่ก็จัดมาให้หมด เพื่อไปลดค่า stat เสริมพลังของมันให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกทั้งการโจมตีมันในโหมดนี้เราจะได้ฮิวด้วยนะ เมื่อ stat มันหมดเลือดมังกรจะลดลงอย่างมากและฮิวกลับมาให้ฝ่ายเรา เรียกได้ว่าโหมดเสริมพลังเป็นเหมือนดาบสองคมสำหรับมัน นี่เองเสริมพลังยังไงให้กากลงวะ โอเค พักหายใจสักครู่และเข้าสู่ช่วงที่สองของไลฟ์กัน ส่วนทีมงานแกก็ย้ายฉากหลังมาอยู่ที่แม่น้ำอนาถการละ พูดถึงแม่น้ำอนาถการขนาดนี้ งั้นได้เวลามาดูตัวละครตัวใหม่กัน พบกับ Castorice ผู้สืบสายโลหิตทองที่มีพลังเกี่ยวกับความตาย ตัวละครห้าดาวธาตุความต้านผ่านความทรง <coughs> ผ่านความทรงจำ <coughs> ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดเรามีพลังออร่าความตายเหมือน Castorice ติดตัวมา สงสัยเหมือนกันว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ใช่ เวลานางจะไปไหน ก็ต้องรักษาระยะห่างกับสิ่งมีชีวิตให้มากกว่า ห้า เมตร แม้แต่หมาแมวก็เข้าใกล้ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคิเมร่าน้อยก็แตะไม่ได้ เฮ้ย คิดในแง่ดีหน่อยอย่างน้อยยุงก็มากัดนางไม่ได้นะ เอ่อ ที่พูดมาก็ถูกแหละ ไม่แปลกใจเลยที่นางไม่เคยเป็นไข้เลือดออก skill ต่อสู้ปกติเมื่อกดใช้งาน Castorice จะใช้เคียวปาดศัตรูโดนสามเป้าหมาย ลดเลือดทุกคนในทีม และได้ชาร์จพลังพิเศษ พรสวรรค์ผมจะแบ่งเป็นสองช่วงคือ ตอนปกติกับตอนมีมังกร ตอนปกติคือ ถ้าฝ่ายเรามีการเสีย เอช พี จะทำให้ Castorice ได้รับชาร์จพลังพิเศษ โดยชาร์จนี้จะใช้ในการเปิดท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตาย Castorice จะเรียกมังกรมรณาฉีกมิติออกมาร่วมสู้ไปกับตัวละครด้วย และจะเปลี่ยนพื้นหลังเกิดเป็นเขตแดนพิเศษกลายเป็นสวนลุมพินี skill ต่อสู้ของมังกรจะใช้ เอช พี ของตัวมันเอง เพื่อโจมตีใส่ศัตรูเป็นการพ่นไฟใส่ศัตรูทั้งหมด ซึ่งเราสามารถควบคุมได้ว่าจะให้มังกรฉีดไฟกี่ครั้ง ฉีดแรกไม่พอใจก็ใช้ฉีดที่ สอง ถ้าฉีดที่ สอง ไม่หนำใจก็ฉีดครั้งที่ สาม และถ้าครั้งที่ สาม ไม่จุใจ พอแล้วกูตายตั้งแต่ฉีดที่ สอง แล้วเว้ย ถ้าคิดว่าฉีดไฟจนพอใจแล้ว เราสามารถจบ turn ได้โดยการโจมตีแบบข่วนเป็นการจบ turn เผื่อใครอยากจะรักษาเลือดของมังกรเอาไว้ และเมื่อมีมังกรอยู่ในสนาม skill Castorice จะได้รับการเสริมพลัง ซึ่ง damage จะแรงขึ้น และลดเลือดหนักกว่าตอนปกติ พรสวรรค์ตอนมีมังกรเมื่อฝ่ายเราเสีย เอช พี ไป จะนำ เอช พี ที่เสียนั้นไปฟื้นฟูให้กับมังกร และทั้ง Castorice กับมังกรจะสร้าง damage ได้สูงขึ้น พรสวรรค์ของภูตความทรงจำอันที่หนึ่งเมื่อฝ่ายเราบาดเจ็บสาหัสจนใกล้จะร่วง มังกรจะเข้ามาช่วยรับ damage แทนและป้องกันไม่ให้ทุกคนร่วงไปตราบใดที่มังกร เอช พี ยังไม่หมดหลอดเพื่อนก็จะรอด ส่วนพรสวรรค์อันที่ สอง ถ้า เอช พี มังกรหมดหลอด มังกรจะระเบิดตัวเอง สร้าง damage ใส่ศัตรูและช่วยฟื้นฟู เอช พี ให้ทีมเรา ก่อนจะหายออกจากสนามไป ถือว่าหมดเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายกลับเข้าสู่โหมดปกติ ถ้าอยากเรียกมังกรก็ลดเลือดเก็บชาร์จให้เต็มอีกรอบ skill เทคนิคเมื่อเข้าต่อสู้โดยใช้เทคนิค Castorice จะเรียกมังกรออกมาทันที พร้อมแอนิเมชันที่ exclusive ไม่เหมือนใคร ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง หากเพื่อนคนไหน เอช พี หมดหลอดจนตาย Castorice จะชุบขึ้นมาชั่วคราวและแปะสัญลักษณ์ผีเสื้อเอาไว้ จังหวะนี้เราต้องเอาผีเสื้อออกโดยการ heal หรือแปะโล่ และตัวละครนั้นจะกลับมาฟื้นคืนชีพแบบสมบูรณ์ และต่อให้ไม่มี Castorice อยู่ในทีม เอฟเฟกต์นี้ก็จะยังทำงานเหมือนเดิม ชุบได้กี่ครั้งอันนี้ไม่รู้ แต่แม่งชุบได้ สอง คนรวดเดียวหากตายพร้อมกันพอดี เอาล่ะถึงคิวตัวละครตัวที่ สอง ของ patch นี้กันเลย พบกับ Anaxa นักปราชญ์จากลานพฤกษ์ที่ตรงไปตรงมา ตัวละคร ห้า ดาวธาตุลมผ่านปัญญา Anaxa ไม่เคยหวั่นเกรงต่อคำวิพากษ์วิจารณ์สำหรับเขาแล้ว ความเห็นของเพื่อนร่วมงานมันไม่สำคัญ ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ในสายตาของ Anaxa อสูรธรณีคือผู้ฟังที่ดีที่สุด อย่างเช่น ตอนจะซ้อมพูดก่อนไปขึ้นบนเวทีจริง Anaxa ยังซื้อสินค้าเกี่ยวกับอสูรธรณีมากมายเก็บไว้สะสม ตอนกลางคืนเขาจะเปลี่ยนมาใส่ชุดนอนลายอสูรธรณี แล้วนอนหลับอย่างสบายโดยมีตุ๊กตาอสูรธรณีอยู่ข้างๆเขา เฮ้ย นี่มัน เอฟ ซี อสูรธรณีตัวยงชัดๆ การโจมตีปกติจะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมาย skill ต่อสู้คือใช้ปืนยิงใส่ศัตรูและกระสุนเด้งไปมาโดนทุกเป้าหมาย พรสวรรค์คือ ทุกการโจมตีของ Anaxa จะสุ่มเพิ่มจุดอ่อนใส่ศัตรู สามารถเพิ่มได้หลายธาตุพร้อมกัน และเมื่อศัตรูมีจุดอ่อนมากพอระดับหนึ่งศัตรูตัวนั้นจะมีสถานะพิเศษเป็นรูปดาวสีเขียวขึ้นบนหัว เรียกว่าเผยแก่นแท้ สถานะนี้จะทำให้ Anaxa ทำ damage ใส่ศัตรูตัวนั้นสูงขึ้น และหลังจากปล่อยการโจมตีปกติ หรือใช้ skill ต่อสู้ใส่ศัตรูที่มีสถานะขึ้นหัว Anaxa จะโจมตีด้วย skill ต่อสู้อีกรอบแบบไม่เสียแต้ม skill หนึ่งครั้ง ง่ายๆก็คือโปรโมชั่นซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ไม่คิดค่าส่ง ท่าไม้ตาย Anaxa จะทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะพิเศษ แล้วแปะจุดอ่อนครบเจ็ดท่าตามที่เกมมีทั้งหมดใส่ศัตรูทุกตัว และแถมฟรียืน T-pose ต่อหน้าศัตรู ส่วนสถานะพิเศษที่ว่าคือสถานะระเหิด ศัตรูมีลักษณะกึ่งโปร่งแสง ที่จะทำให้ monster มันนิ่งสนิท แต่ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้หรือเปล่า เผยหน้าตาตู้กาชาครึ่งแรกจะเป็นของน้องข้าว <coughs> Castorice พร้อม แอล ซี ประจำตัว สี่ ดาวจะมีเปล่ากาลาเกอร์และลิงส์ rerun จะมา สาม ตัว มีฟิวเจียวชิว และอาเครอน ครึ่งหลังจะเป็นตู้ของ Anaxa พร้อม แอล ซี ประจำตัว สี่ ดาวจะมีดันเหิง เซอร์วอล และโมเจ๋อ rerun จะเป็นด็อกเตอร์เรโชที่ห่างหายไปโคตรนานหลังจากแจกฟรีเมื่อ หนึ่งจุดหก ที่ผ่านมา และนี่เป็น rerun ครั้งแรกของเฮียแกด้วย โอเคก็ได้เวลาแนะนำกิจกรรมใน patch สามจุดสอง แล้ว แต่ผมมีกิจกรรมมาแนะนำเหมือนกันนะ ขออนุญาตทีมโฮโยแป๊บเดียว Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จมีแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งที่ หนึ่ง เปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งที่ สอง เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งที่ สาม จะสะสมเงินคืนไว้ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะ เอาล่ะ ต่อไปนี่คือแนะนำกิจกรรมใน สามจุดสอง นะครับ เริ่ม กิจกรรมหลักชื่อเต็มคือสื่อปะทะอุ๋งอุ๋งผู้ชนในน้ำแสนสนุกเร้าใจไปให้สุดอยู่ที่ขอบสระหรือชื่อสั้นคือสื่อปะทะอุ๋งอุ๋งในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนโดยอาเกรียเพียงผู้เดียว ผู้จัดงานหวังว่าทุกคนจะได้สนุกไปกับการชนแมวน้ำแบบสบายๆไร้ความกดดันใดๆทั้งสิ้น คุณทีครับพูดได้สุดยอดนะเนี่ย แต่ช้าลงดีกว่าเถอะครับ คนดูเขาฟังไม่ทัน กูด้วยเหมือนกัน มา ผมอธิบายกติกาเอง ในกิจกรรมนี้เราจะต้องแข่งขันทั้งหมด สาม ขั้น เพื่อคว้าถ้วยรางวัลที่สนับสนุนโดยอาเกรีอา ในแต่ละรอบเราจะต้องจัดทีมแมวน้ำของเราลงแข่ง และชนแมวน้ำใส่ฝ่ายตรงข้ามจนกว่า เอช พี จะหมดหลอด ระหว่างนั้นก็สามารถเลือก buff เพื่อช่วยเพิ่มความสามารถให้ทีมเราชนะได้ง่ายขึ้น แมวน้ำแต่ละตัวจะมี stat พลังความสามารถที่แตกต่างกัน เราต้องใช้เหรียญอุ๋งที่ได้จากการชนะการแข่งขันในแต่ละรอบมาปลดล็อกแมวน้ำเพิ่ม และที่สำคัญไฮยาซินสุดที่รักของผมมีบทอีกครั้ง โอเค กูมีกำลังใจแข่งแล้ว กิจกรรมนี้ยังมีโหมด multiplay สามารถไปท้าเล่นกับเพื่อนๆได้ หลังเล่นจบเราจะได้รางวัลสัตว์เลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งตัว คือเจ้าฟองบุ๋ง ใครที่เบื่อหมูเด้งแล้วก็เล่นกิจกรรมนี้ให้จบก็รับไปเลยคิเมล่าน้อยสุด cool ตัวนี้ กิจกรรมต่อไปแสงดาวทอประกาย กิจกรรมกระทืบศัตรูตามด่านพร้อม buff กลไกต่างๆในแต่ละเงื่อนไขของด่านนั้น ไม่มีอะไรมาก แค่กระทืบศัตรูให้ชนะ โดยใช้ buff ของด่าน จบ หลักๆ คือเราจะได้ทดลองเล่นตัวละครฟรีสำหรับใครที่ไม่ได้สุ่มกาชาตัวนั้น เพิ่มฟังก์ชันใหม่ถอดแยก relic อัตโนมัติ สามารถย่อย relic ที่ระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าทิ้งได้ทันที หมดปัญหากระเป๋าเต็มเพราะเขาจะแยกเป็นเศษให้อัตโนมัติหลังฟาร์มจบ ฟังก์ชันการทิ้งอัจฉริยะ ช่วยกอง relic ที่ไร้คุณภาพ ค่าสถานะไม่ตรงกับตัวละครทิ้งออกไป แต่เราเลือกได้นะว่าจะเปิดใช้งานหรือไม่ต้องเปิดก็ได้ ขออนุญาตพักสักครู่นะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว เข้าสู่ช่วงที่ สาม ช่วงสุดท้ายของไลฟ์กับดรออเรนจ์มินิโบ และชาวจีคนดีคนเดิม แม่งเอ้ยนึกว่าเองจะไม่มารอบนี้ อุตส่าห์กำลังจะเตรียมดีใจ กิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปี Star Rail World ให้เราพาตัวละครแต่ละคนช่วยจัดการ บริหารโซนต่างๆ ให้สามารถหาเงินให้เยอะๆ อัปเกรดสถานที่ ปลดของรางวัล ปลดโซนใหม่ปลดล็อก buff เพื่อช่วยให้หาเงินได้มากขึ้น กิจกรรมบริหารง่ายๆ คล้ายกับเกมเศรษฐี แต่ละตัวละครมีความสามารถที่แตกต่างกัน ระบบสานสัมพันธ์ตัวละครที่หากอยู่ฝ่ายเดียวกันจะเพิ่มประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น ปอมปอมรอบนี้กลายเป็นเด็กส่งพัสดุ มีอีเวนต์ระหว่างทางให้เล่นเป็นโบนัสเพิ่ม อัลเบิร์ตก็มาช่วยเราเหมือนกัน ช่วยบริหารบูธต่างๆใช่ไหม ไม่ใช่ ช่วยให้เราสามารถไถ่เงินเดือนจากเองมาเป็นเงินของเราได้ต่างหาก ขอบคุณเจดมากเมื่อ live patch สองจุดสาม หลังเล่นจบ รับไปเลย แอล ซี สี่ดาวผาดปัญญาเป็นของรางวัลและเพชรหอมๆกับของรางวัลอีกมากมายรอพวกท่านอยู่นะครับ เค้กวันเกิดหลังจากนี้จะมีดีไซน์ใหม่เช่นกัน หลังอัปเดต สามจุดสอง รอดูได้เลย ล็อกอิน เจ็ด วันแจกตั๋วกาชาฟรี ยี่สิบ ใบเป็นรางวัลฉลองครบรอบ แจกอีก หนึ่งพันหกร้อย เพชรและขวดพลังงาน สิบ ขวดผ่านจดหมายในวันที่ ยี่สิบหก เมษาย สามารถเลือกได้ว่าอยากให้ใครในภาพนี้เป็นคนอวยพรให้เรา แน่นอนผมเลือกคาฟกาครับ เอ๊ะ หรือฮิเมโกะดีวะ หรือไฟไฟดี ชิบหายแล้วผมเลือกไม่ถูก กิจกรรม relic คูณสามและจักรวาลประดับคูณสาม กิจกรรมสรุปข้อมูลประจำปี เปิดให้เล่นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนดูความทรงจำที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง จัดงานฉลองครบรอบ สอง ปีทั่วโลกแบบออนไลน์และออฟไลน์ มีเว็บไซต์ให้เข้าชม กดแชร์มีโอกาสได้รางวัลในเกมเป็นเพชร คอนเสิร์ต Star Rail Live จัดที่เซี่ยงไฮ้ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ใครไปไม่ได้เขามี live stream พร้อมกันทั่วโลกในวันที่ สาม พฤษภา ประเทศไทยจัดที่กรุงเทพ เชียงใหม่ หาดใหญ่ โคราชในวันที่ สาม พฤษภานะครับ กิจกรรม collab กับเครื่องดื่มไทยเราจะเป็นร้านโคอิเตะ collab กับสมาร์ทโฟนยี่ห้อ Infinix Line Acheron มีแค่ภูมิภาคลาติน อเมริกา และยุโรปบางส่วน กิจกรรมการแข่งขัน creator ประจำปี Multiverse Vista แอนิเมชันพิเศษในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ในภาพมีแต่ตัวละครเด็กแฮะ รู้สึกว่ามันยังไม่พอแฮะ มีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้อีกไหมอ่ะ จัดไปแจกตัวละคร limited ฟรีหนึ่งตัว สามารถเลือกได้ระหว่างหลวนเมหรือหลัวชา วิธีรับคือหลังอัปเดต patch สามจุดสอง เกมจะแจกไอเทมชิ้นหนึ่งคือจิตสหายทองคำผมขอเรียกมันง่ายๆว่าเหรียญทองนะครับ ขอแค่คุณเลเวล ไอ ดี เป็น สี่ ในช่วง patch สามจุดสอง ก่อนจบ patch สามจุดสี่ รับเหรียญทองไปเลย หนึ่ง เหรียญเพื่อนำไปแลกตัวละครหลวนเมหรือหลัวชาได้เลยที่ร้านค้าแลกตัวละคร และต่อไปนี้ใครที่ได้ตัวละคร ห้า ดาวที่ปลด E จนเต็มแล้ว เกมจะให้จิตสหายสีเงินมา หนึ่ง ชิ้น ขอเรียกง่ายๆว่าเหรียญเงินนะครับ โดยเหรียญเงิน สอง ชิ้นนำไปแลกเป็นเหรียญทอง หนึ่ง ชิ้น และเหรียญทอง หนึ่ง ชิ้น สามารถนำไปแลกตัวละครได้ที่ร้านแลกตัวละครได้แล้ว หลัง สามจุดสอง เป็นต้นไปปรับระบบตู้กาชาใหม่สำหรับตู้กาชาตัว limited เท่านั้นไม่ใช่ตู้ถาวรนะครับ ในรายละเอียดเขาเขียนไว้ว่าใช้ได้กับกิจกรรม warp ตัวละครเท่านั้น ซึ่งหมายถึงตู้ limited นั่นแหละ โดยเราสามารถกำหนดตัวละคร ห้า ดาวที่ไม่ใช่ rate up ด้วยตัวเองได้ พูดให้เข้าใจง่ายคือ เรากำหนดตัว ห้า ดาวหลุด rate เองได้ ซึ่งตัวละครชุดแรกที่เพิ่มมาก็มีตามภาพนี้เลยเซเล่เบลดฟู่สวน โดยจะกำหนดได้ เจ็ด ตัวจากทั้งหมดตอนนี้ สิบ ตัว นั่นหมายความว่าจะมี สาม ตัวละครที่ต้องถูกคัดออกไป เช่น ถ้าคุณไม่อยากหลุด rate เป็นหยานชิงแล้ว ก็เตะมันออกไปแล้วเอาเซเล่มาแทนได้ เวลาหลุด rate ล่าสังหารมันจะเป็นเซเล่ตามที่เราเลือก เพราะงั้นหลังอัปเดตก็เลือกกันเองได้เลยว่าอยากจะให้ใครเป็นตัวหลุด rate ในตู้ limited นะครับ มีร้านค้าแลก light cone ห้า ดาว limited และ light cone ห้า ดาวถาวรแล้ว โดยจะต้องใช้เหรียญความทรงจำ light cone สี่ ชิ้น แลกกับ light cone ห้า ดาว หนึ่ง ใบ ส่วนวิธีได้เหรียญความทรงจำคือหาจาก Battle Pass เหรียญนี้ไม่มีเวลาจำกัด ดองได้เผื่ออยากได้ แอล ซี ไหนก็รอได้เลย repack เติมคูณ สอง และเพิ่มระบบสะสมจำนวนเติมเพชร อย่างเช่น หากสะสมการเติมครบ สามร้อย เพชร จะได้ Tear of Dream หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น สะสมถึง สองพัน เพชร ได้เรซินทอง สอง ชิ้น สี่พัน ได้เรซินเงิน สี่ ชิ้น แปดพัน ได้เหรียญแลก แอล ซี สี่ ชิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ได้ลูกเต๋าสุ่มค่าออฟลอง สอง ชิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้เหรียญทองแลกตัวละคร หนึ่ง ชิ้น และ สองหมื่นห้าพัน ได้ของพิเศษ วอลเปเปอร์มือถือและนามบัตรพิเศษ ประกาศเตรียม buff ตัวละครเก่าให้แข็งแกร่งขึ้น ใน สามจุดสี่ จะมี สี่ ตัวที่โดน buff คือ ซิลเวอร์วูฟ เบลด คาฟกา และจิงหลิว และเกริ่นว่าจะมีการแจก ห้า ดาว limited ตัวใหม่ในอนาคต รอประกาศได้เลย ในเร็วๆนี้จะมีการปล่อยแอนิเมชันสั้นของ Castorice ที่มีความเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องหลัก สามารถไปหาดูได้ในช่อง Official ได้แล้วนะครับ และเพิ่มการเล่าเรื่องด้วยแอนิเมชันมากขึ้นในเนื้อเรื่องหลัก ใน patch สามจุดสาม ถึง สามจุ จุดสี่ จะมีบันทึกพิเศษเล่าเนื้อเรื่องเสริมที่เชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องหลักให้เรารู้ว่าระหว่างนั้นตัวละครอื่นๆทำอะไรอยู่เหตุการณ์พวกนี้จะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์บางส่วนและเนื้อเรื่องหลักจนไปถึงเผยความลับบางอย่างของ Amphoreus พร้อมเฉลยอื่นๆและสุดท้ายไก่ย่างได้บอกว่าเนื้อเรื่องพินาโคนี่ตอนนั้นโดนจำกัดเนื้อหาและโดนตัดไปหลายส่วนทำให้ผู้เล่นบางคนรู้สึกคาใจกับเนื้อเรื่องที่ขาดไปจะให้เติมเต็มใน quest ส้มมันก็แปลกๆเพราะงั้นใน สามจุดแปด เราจะเปิดตัวภารกิจจุดจบความทรงจำคืออารัพบทของความฝันเนื้อเรื่องส่งท้ายจริงๆของพีนาโคนี่รอบนี้จะเก็บตกให้หมดของจริงไม่ว่าจะฝั่งนักล่าสเตลลอน ไอ พี ซี กลุ่มมาร์คฟูและอื่นๆเล่าให้เป็นตอนจบที่แท้จริงรอติดตามได้เลยนะครับคงไม่มีอบอุ่นหัวใจอีกใช่ไหมครับอาจารย์และนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ Live Patch สามจุดสอง นะครับเป็นยังไงกันบ้างกับ patch นี้ส่วนตัวคือเขาแจกเยอะมากสมกับเป็น patch ฉลองครบรอบสองปีเลยโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความเห็นตรงไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแต่ไม่หลีข้อมูลนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ bye ครับสวัสดีครับ